สวัสดีค่ะ ตอบคำถามน้องๆทางบ้านนะคะ จบพยาบาลมาจะไปเรียนต่อแพทย์ได้ไหมคำตอบคือไปเรียนได้ค่ะ เพื่อนพี่นะมีทั้งเป็นพยาบาล เป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ เป็นแพทย์แผนไทย เป็น นักทัศนมาตรก็มีนะคะ มีแม้กระทั่งเป็นแอร์โฮสเตส เป็นสจ๊วตก็มีนะคะ ก็คือถ้าเราจบปริญญาตรีเนาะ สาขาวิทยาศาสตร์ก็สามารถไปสมัครเรียนต่อแพทย์ที่ฟิลิปปินส์ได้เลยนะคะ มีหลายมหาวิทยาลัยค่ะ ก็ลองหาข้อมูลดูนะคะ เพราะว่า หลายมหาวิทยาลัยก็ผ่านการรับรองของแพทยสภาประเทศไทยแล้วเนาะ จะได้กลับมาเป็นหมอในประเทศไทยเพื่อที่จะช่วยดูแลสุขภาพคนไทยนะคะ รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความคิดที่ดีมากค่ะ พี่เองไม่ใช่เอเจนต์นะคะ พี่ก็แค่เป็นนักศึกษาแพทย์ที่ฟิลิปปินส์คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เท่านั้นเองนะคะ สำหรับการสอบเข้าใช่ไหมคะ มันก็มีการสอบเข้านะคะ ชื่อว่าสอบ เอ็น แมท นะคะ หรือว่า National Medical Admission Test นะคะ ก็คือการสอบเข้าแพทย์แห่งชาติของประเทศฟิลิปปินส์เนาะ ปีหนึ่งก็จะมีประมาณสองรอบอะค่ะ นะคะ ก็สามารถหาข้อมูลจากเว็บไซต์ก็ได้ search ว่า เอ็น แมท ฟิลิปปินส์เนาะ ก็ข้อสอบก็มี สองร้อยสี่สิบ ข้อ จะมีวิชาฟิสิกส์ชีวะเคมี พื้นฐานวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิชาความถนัดทางการแพทย์นะ หมุนรูปไปหมุนรูปมา มีคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็มี เชาวน์ปัญญาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วข้อสอบถามว่ายากไหมก็ไม่ยากมากนะคะ ก็ไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับยากมากนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องการอั้นอายุไหม สำหรับแพทยศาสตร์บัณฑิตของประเทศฟิลิปปินส์ส่วนมากแต่ละมหาวิทยาลัยจะไม่อั้นอายุนะคะ แต่ก็มีบางมหาวิทยาลัยอั้นแค่ สี่สิบ นะคะ ห้ามเกิน สี่สิบ ปี ในวันที่สมัครแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อั้นนะคะ ก็ลองเข้าไปหาข้อมูลเนาะ ขอให้ได้เป็นหมอมา เป็นได้ค่ะ เรียนจบแพทย์ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ถ้าเราเลือกมหาวิทยาลัยที่มีการรับรองจากทางแพทยสภาของประเทศไทยแล้วเนาะ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์แพทยสภานะคะ เขาจะมีหัวข้อที่เขียนว่าโรงเรียนแพทย์ต่างประเทศนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ก็จะมี list รายชื่อของแต่ละประเทศ ก็ดูที่ประเทศฟิลิปปินส์ รู้สึกจะมีอยู่ประมาณ หลายมหาลัยนะคะ เกือบสิบมหาวิทยาลัยค่ะ ก็มาเป็นได้ค่ะ ก็กลับมาฝึกงานที่ประเทศไทยหนึ่งปีเนาะ เป็นแพทย์ฝึกหัดนะคะ ที่ประเทศไทยหนึ่งปี แล้วก็สอบไปประกอบโรคศิลป์หรือใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมสาม step หรือ เอ็น แอล สาม step นะคะ ก็เหมือนกับนักศึกษาที่จบจากประเทศไทยในประเทศไทยเนาะ ก็ต้องสอบ เอ็น แอล สาม step เหมือนกัน แต่สำหรับแก่ๆอย่างพี่เนี่ยอายุเกินสำหรับมหาลัยไทย แล้วพี่ก็เลยต้องไปบินไปเรียนที่ฟิลิปปินส์เนาะ ขอให้ทุกคนได้เป็นหมอสมใจนะคะ